สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคแห่งหนี้สินล้นพ้นตัวของคนไทยนะครับ <laughs> ท่านใดไม่มีหนี้บ้างครับที่มาดูคลิป YouTube ของผมหรือว่าหลงมาดูในคลิป YouTube ของผมเนี่ย แล้วไม่มีหนี้ยกมือขึ้นครับ หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ ก็มันเป็นยุคที่ เจอคนไม่มีหนี้น้อยมากเลยนะครับใครไม่มีหนี้แล้วมีชีวิตอย่างสุขสบายนี่แม่มันน่าอิจฉาจริงๆนะครับ คือทำไมถึงเป็นยุคหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับเพราะตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์มวลรวมเราเนี่ย เท่าไหร่นะกี่ล้านล้านนะ คนเป็นหนี้อยู่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะรวมกันนะนี่คือหนี้ครัวเรือนนะครับ <laughs> โอ้เยอะมากอะเยอะมากก็คือเป็นมันเป็นยุคที่คนไทยเราไม่กลัวหนี้อ่ะ นะครับ เออบางทีเขาประกาศให้เป็นหนี้นี่ไปเหมือนกับแจกเงินฟรีอ่ะนะครับ ผมก็เลยมาดูว่าเอ๊ะ เออวันนี้อยากจะมาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะครับก็อยากมาแลกเปลี่ยนว่า แล้วหนี้ ในภาคการเกษตรหรือว่าภาคชนบทของเราเกิดมาจากอะไรบ้าง นะครับทำไมนะครับ ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ วิธีการแก้หนี้ของเราปัจจุบันที่เห็นบ่อยๆก็คือเพิ่มหนี้เข้าไป เอาหนี้ใหม่มาเพื่อไปแทนหนี้เก่า แล้วแทนที่มันจะลงมันก็เพิ่มหนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบ ในชนบทบ้านผมนี่บอกเราจะหมดหนี้ก็ต่อเมื่อเราตาย คือหนี้ มันจบคือปุ๊บพอตายปุ๊บธกสก็หักเงินประกันเราใช่ไหมตายไปที่เหลือก็เป็นเงินฌาปนกิจ นะครับ เงินสงเคราะห์ไป มันเป็นอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ไปเสียแล้วนะครับ หรือว่า เงินทุนที่รัฐบาลเนาะเอามาให้เพื่อขยับขยายทำมาหากินก็กลายเป็นหนี้หมุนเวียนไปเสียแล้วอย่างเช่นกองทุนหมู่บ้านนะครับ ใช่ไหมครับ หลายบ้านนี่ผมว่าส่วนใหญ่แล้วมั้งนะครับตอนนี้ไม่ได้สร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือว่าสร้างคุณค่าอะไรแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นหนี้หมุนเวียนไปละคือพอถึงฤดูการใช้หนี้เนี่ยก็ไปยืมที่อื่นมา แล้วมาใช้หนี้กองทุนหมู่บ้านพอใช้หนี้เสร็จก็ภายในวันนั้นแหละทำเรื่องยืม ทำเรื่องยืมเสร็จก็ไปคืนหนี้ที่อื่นหรือไม่งั้นก็มาจ่ายแค่ดอกแล้วทำเรื่องคืนแล้วทำเรื่องยืมกันในนั้นแหละไม่มีตังค์จริงอ่ะ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยหมุนเวียนไปนะครับ ทีนี้ ก็เลยอยากมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆว่าเอ๊ะหนี้ภาคการเกษตรหรือว่าหนี้ในชนบทเรานี่มันเกิดจากอะไรบ้าง และทำไมเราถึงเป็นหนี้กันเยอะขนาดนี้นะครับ ในความคิดส่วนตัวผมนะ การที่เราเป็นหนี้กันเยอะขนาดนี้เพราะยุคสมัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ประเทศไทยเราและทั้งโลกเนี่ยอยู่ในยุคสมัยแห่งทุนนิยม <coughs> คำว่าทุนนิยมก็คือการพัฒนาโดยใช้ทุนเป็นหลักนะครับ ทุนเป็นหลัก การเน้นการกระตุ้นการผลิตและการบริโภคนะครับ ซึ่ง บางทีก็มันก็จะขัดกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เนาะ นะครับ แต่เราอยู่ในกระแสนั้นจริงๆนะ ใช่ไหม เราอยู่ในพื้นภาคพื้นชนบท เราเห็นคนปลูก พืชได้กำไรดี เราก็อยากทำ เราก็อยากได้เงิน เราก็กู้มาลงทุนนะครับ คือมันเป็นยุคสมัยที่เราสามารถเอาเงินในอนาคตเนี่ย มาใช้ก่อน แล้วค่อยบริหารจัดการได้ มันเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจนะครับ แต่หลายคนที่ไม่รู้ไม่ทัน ไม่รู้จะจัดการหนี้ยังไง กลับกลายเป็นเหยื่อของความเป็นหนี้นะครับ หลายคน ต้อง อพยพโยกย้ายถิ่นฐานเพื่อไปหาเงินมาใช้หนี้ บางคนต้องสูญเสียที่ดินทรัพย์สินเพื่อใช้หนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยวันก่อนเนี่ยเห็นไหม ก็เสียที่ดินเพราะว่าเป็นหนี้ไม่ใช้เขา เขาก็ทำเรื่องยึดเงี้ย นะครับ ทีนี้ ในชนบท หนี้มันเกิดจากอะไรบ้าง หลักๆที่ผมเจอนะ หนึ่งเลยคือหนี้ที่กู้มาเพื่อการศึกษาครับ เยอะมาก เวลาผมเอาง่ายๆเนาะผมเดินทางไปเนี่ย เดินทางไป ดูในพื้นที่ต่างๆเนี่ย การเป็นหนี้ของคนบางทีนะครับ บางครอบครัวหรือว่าบางชุมชน แทบไม่ต้องใช้เงินนะ เขาเขาอยู่บนเขาแล้วเขามีทรัพยากรสมบูรณ์มาก แต่ก็เป็นหนี้ โอ้ บางคนนี่เป็นแสนเลย สองสามแสน นะครับ กู้ธกสมาหรือว่าเอาที่ไปขายหรือว่าจำนองไว้ก่อน จำนองก็ไปกู้กู้เข้ามาเนี่ย มีหลายรูปแบบ ผมก็ถามว่าชีวิตก็ไม่ได้ใช้อะไรอะคุณก็ไม่ได้ใช้อะไรโลโปรไฟล์มาก ทำไมต้องเป็นหนี้ เขาบอกว่า หนี้ที่เกิดส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับ เกิดจากการศึกษา เพราะฉะนั้นการศึกษาในระดับ มหาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษาของเราเนี่ย สร้างหนี้ให้ชุมชนชนบทพอสมควรนะครับ จริงไม่จริงไม่รู้นะ ท่านอาจจะถกผมได้ เพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันดึงทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางใช่ไหมครับ อย่างเช่นในบางมหาลัยเนี่ยมีนักศึกษาเป็นหมื่น สามสี่หมื่นคน สามสี่หมื่นคนเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยมันช่วง เจ็ดพัน แปดพัน บาทต่อเดือนนะ ค่าหอค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรอีก เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะสะพัดในกิจการการศึกษานี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ทรัพยากรนั้นมาจากไหนครับ ทรัพยากรนั้นมันถูกดึงมาจากพ่อแม่พี่น้องที่เขาต้องการส่งให้ลูกตัวเองมีการศึกษานะครับ ใช่ไหมครับ อันนี้พวกนี้จึงเกิดเพราะว่า คนส่วนใหญ่ในประเทศเป็นเกษตรกรใช่ไหม ฉะนั้นจะไม่ค่อยมีเงินไม่มีเงินเดือนอยู่ละ ไม่มีเงินเดือนเพราะฉะนั้นรายได้จะให้ลูกไปเรียนทุกเดือนมันจะไม่มีทุกคน พอไม่มีทุกคนวิธีการหนึ่งคือการสร้างหนี้เพื่อให้เด็กได้เรียน เพื่อให้จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก และทำไมพวกเขาถึงดิ้นรนขนาดนั้นเพราะ พวกเขาต้องการให้บุตรหลานเขาเนี่ยเปลี่ยนสถานะทางสังคมครับหรือว่าจบการศึกษาเป็นที่ยอมรับและสามารถทำงานมีรายได้ดีมันถึงทำให้เป็นหนี้หมุนเวียนกันถูกไหม และนักศึกษานั้นก็เป็นหนี้กยศอีกใช่ไหมครับ พอจบออกมา ก็คุณรู้อยู่มีบัตรเครดิตมีการผ่อนอะไรอีกนะครับมันก็เป็นวงจรหนี้ไป บางคนถ้า ลูกกลับไปใช้หนี้ให้ก็ดีไปนะครับก็ เฒ่าชะแลแก่ชรามาไม่ตายไปก่อนก็ อ่ะ อยู่แบบสุขสบายไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้หรือว่าบางท่านก็มีทรัพย์สินหรือว่าอะไรอยู่แล้วก็แล้วไปนะครับ แต่หลักๆในภาคพื้นชนบทที่ผมเห็นจริงๆคือหนี้ที่เกิดจากการศึกษาของบุตรครับ ข้อหนึ่งเลยนะ ข้อที่สองคือหนี้ที่เกิดจากการลงทุนการเกษตรครับ คุณเชื่อไหมบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรใช่ไหมครับ แต่เวลากู้มาทำเกษตรเนี่ยมักคิดในแง่ดีไว้ก่อน แปลกนะ อย่างเช่นถ้าจะกู้มาแล้วก็ลงทุนปลูกข้าวโพดเนี่ยหวังละได้กิโลแปดบาทแน่นอน <laughs> เห็นทุเรียนละโลร้อยแปดสิบเนี่ยกู้เลยกู้ซื้อกล้าปรับที่มาลงทุนเลยปลูกเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็เป็นตามตามกันอย่างเงี้ยนี่จากการลงทุนการเกษตรค่อนข้างเยอะ และคุณเห็นไหมครับว่าการเกษตรบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จครับ เพราะอะไรเพราะราคาสินค้าเกษตรมันผันผวนเนี่ย บางทีก็โดนหลอก โดนหลอกยังไงโดนหลอกให้ปลูกต้นนั้นต้นนี้โดยการันตีว่าราคาเท่าไหร่ พอขายกล้าเสร็จไอ้นั่นก็หนีไป <laughs> ก็ทิ้งไอ้เนี่ยลงทุนไว้ก็เป็นหนี้ นะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าหัวเราะนะ นะครับแต่ว่ามันเป็นความขมขื่นในใจว่าเกษตรกรเนี่ยลงทุนเนี่ย เปอร์เซ็นต์ได้กำไรไม่มาก นะครับ นี่นะ สองแล้วใช่ไหม อันที่สามมันคือหนี้เกิดจากค่านิยม ในปัจจุบัน เจอไม่มากแต่ว่าผมเคยเจอบ่อย และเป็นหนี้ที่ไม่ควรเกิดขึ้น ค่านิยมนั้นคืออะไร อย่างเช่น ในอดีตนะครับในอดีตผมพูดก่อน บางครอบครัวยากจนมากเลยแต่จัดงานศพ ใหญ่มากเป็นต้น ซึ่งต้องใช้เงินมากมันต้องใช้เงินอนาคตมา หรือว่าจัดงานบวชเนี่ยบางคนฐานะไม่ค่อยดีนะต้องเอาเงินเก็บทั้งชีวิตนะ มาให้ลูกบวชบางทีบวชสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วสึก ผมมองคุ้มตรงไหนก็ไปเข้าโบสถ์เนาะ เข้าโบสถ์ ทำกระบวนการตามวิธีก็แทบไม่ต้องใช้เงินก็เป็นพระเหมือนกันนะครับ หรือ ค่านิยม ชิบหายไม่ว่าขอหน้าไว้ก่อนเนี่ยนะครับท่านจะสังเกตว่า บางทีเนี่ยผม ผมเคยคุยกับน้องๆนะว่าการแต่งงานเนี่ย ถ้าเขามีฐานะแล้วก็เขาแต่งงานเพื่อสร้างสร้างหน้าตาทางสังคมเนี่ย และเขาไม่เดือดร้อนเขาจัดงานใหญ่แค่ไหนก็ได้ แต่บางคนเนี่ยเป็นคู่สามีภรรยากินเงินเดือนรวมกันได้แค่สองสามหมื่นต่อเดือนเอง เงินเก็บยังไม่มี แต่พอจะจัด ค่าสินสอดทองมั่นเชิญแขกการควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยบางทีนี่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินบางทีต้องขายที่ดิน นะครับบางคนเป็นหนี้สามสี่แสนเนี่ยนี่เริ่มต้นชีวิตคู่นะ เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยหนี้เนี่ย ผมว่า เป็นอะไรที่ตึงรัดมากเลยนะครับ แต่ถ้าอาจจะมีความสุขนะแต่ว่าผมว่ามันตึงรัดไป <coughs> ก็ ด้วยค่านิยมของของเราที่กินเลี้ยงงานใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นหนี้เพราะการกิน งานเลี้ยงมันควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ค่อยได้เนาะ คนมากินเขาก็ไม่คิดหรอกว่าคนทำเนี่ยเขาจะมีตังค์จ่ายเท่าไหร่นะไม่มี นะครับ อันนี้เป็นหนี้หนี้สินที่เกิดจากค่านิยม แล้วก็ หนี้สิน เกิดจากการคำนวณผิด คำนวณผิดคิดว่าไหวอ่ะ แล้วก็เป็นหนี้ และเคสนี้ออกสื่อตลอดนะครับอย่างเช่น คนในชนบทเนี่ยมีปัญหาคืออยากได้ปิกอัพบ้างอยากได้รถบ้างอยากได้มือถือแพงบ้างเนี่ย ไปผ่อน ผ่อนต่อเดือนแรกๆมันเดือนสองเดือนมันไหวไหมตัวเองมีตังค์อยู่แต่ไม่คิดว่าระยะยาวอ่ะเดือนละ เจ็ดพันเก้าพันเดือนละแปดพันเดือนละหมื่นเงี้ยมันจะไหวไหมเงี้ยนะครับ สุดท้ายไม่ไหวก็ หนีหนี้บางคนก็โดนยึดของไป แต่บางคนนี่หนี หนีพี่น้องที่ค้ำประกันก็ซวยไป เพราะพี่น้องที่ค้ำประกันกว่าจะรู้ว่าไอ้นั่นหนี เรื่องก็ไปถึงโรงถึงศาลแล้ว หนี้ก็บานแล้วบางคนเสียที่ดินกับพี่กับน้องก็เยอะ นะครับบางคนไปค้ำพี่ค้ำน้อง ก็เยอะเนี่ยหนี้สามสี่ประมาณสี่อย่างนี่ใหญ่ๆเลยนะ ที่ผมเจอในภาคชนบทเนี่ย แล้วบ้านเรามีวิธีแก้หนี้กันยังไง ผมเห็นหลักๆมีสามตัว นะครับ เห็นหลักๆมีสามตัว คือหนึ่ง เอาหนี้อันหนึ่ง มาโปะหนี้อันหนึ่ง อันนี้เข้าใจไหม เออคธกสก็มีเห็นไหม ถ้าไม่ทันเนี่ยเขาจะมีเงินด่วนใช่ไหมเพื่อกู้เงินด่วนมาแล้วก็มาโปะหนี้ก็มี นะครับหรือว่ากู้กู้ตรงเนี้ยมาโปะ พอเสร็จนี่ก็โปะเสียดอกเนี่ย ก็หมดรอบก็พอผ่อนหายใจไปได้ แต่มันหมดหนี้มันไม่หมด นะ มันเพิ่มวงจรหนี้ของมันไปทีละนิดละหน่อยแล้วมันจะตึงรัดเกลียวไปเรื่อยๆอันที่สองคือทำงานใช้หนี้ ให้จบไม่เกิดหนี้ใหม่เจอน้อยครับอันนี้ เพราะว่า แค่จะเอาตัวรอดเนาะในในผมพูดตามตรงนะรายได้มันก็ไม่แน่นอนอยู่แล้วเนาะในชนบทไทยเนี่ย แล้วก็ถ้ามีภาระหนี้สินอีกเนี่ย ทำงานเพื่อใช้หนี้เนี่ยสำเร็จได้มีครับมี บางคนทำบัญชีครัวเรือนเนาะ พยายามทำงานใช้หนี้ไปให้มันจบไป เมื่อหมดไปปุ๊บ ก็สบายไปแต่มีน้อยครับอันนี้ เพราะ อย่างเช่นลูกหลานเราจบไปเราจะใช้หนี้ให้พ่อแม่ใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลาว่าเขาต้องใช้ชีวิต ดีไม่ดีเขาอยากได้บ้านอีกหลังเขาอยากได้รถอีกหลังเขาต้องขยันใช่ไหม กว่าใช้หนี้เสร็จเขาก็มีหนี้เขาอีกนะครับมันก็จะเป็นหนี้วนอย่างเงี้ยเพราะว่าสังคมเราตอนนี้มันมันเป็นหนี้ง่ายมันเป็นหนี้ง่าย แล้วก็สามคือ สูญเสียทรัพย์เพื่อใช้หนี้ วิธีการแก้นะ ส่วนใหญ่ก็คือถ้ามีที่ดินสองสามแปลงเนี่ยก็ขายที่ที่หนึ่งแล้วก็ใช้หนี้ไป ก็จบไป แต่จะเป็นหนี้ใหม่อีกต่อเป็นไหมเป็นไหมไม่เป็นไหมก็ค่อยว่ากันนะอันนั้นนะนี่คือจบไปรอบหนึ่ง แต่ถ้าวิถีชีวิตเรายังไม่เปลี่ยนเราก็จะเข้าสู่วงจรนี้ง่ายๆอยู่ ที่เห็นเนี่ยสามอย่างนี่แหละ นะครับก็เป็นหลัก แล้ว มันแก้ได้ไหม มันแก้ได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่ไปทำให้หมดไปเราเจอเนาะ ฉะนั้นวิธีการที่ทำให้หนี้หายไปได้มันต้องทำยังไง มันมีแนวคิดหนึ่ง นะครับมันมีแนวคิดหนึ่งก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านอาจจะดูว่าล้าสมัยหรือว่าโอ้มันจะไปใช้หนี้ไปปลดหนี้ได้ยังไง นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณลดค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่คุณเหลือเนี่ย เปอร์เซ็นต์คุณจะมีเงินใช้หนี้ค่อยๆทยอยใช้หนี้ได้มีเยอะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ไม่ให้คุณอยู่อย่างจนนะ เศรษฐกิจพอเพียงนี้ทำให้คุณรู้จุดรู้ตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยสถานภาพคุณเป็นยังไง คุณทำการเกษตรมาหลายสิบปีด้วยวิธีนี้ แต่มันไม่ประสบผลแต่คุณก็ยังดันทุรังทำอยู่ นะครับแต่แนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ง่ายๆเลยนะมันมีหลายแนวคิดเนาะแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับอย่างเช่นเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ หรือว่า เกษตรพอเพียงนะเกษตรพอเพียงก็ได้วนเกษตรก็ได้แล้วแต่ความชอบหรือว่าสภาพบริบทของคุณ ใหม่ๆนี่ก็ยากอยู่เพราะว่ามันมันปรับวิถีชีวิตแบบสามร้อยหกสิบองศา <coughs> มันปรับมันปรับมันปรับแล้วมันช็อก ซึ่งส่วนใหญ่ก็ปรับไม่ค่อยได้นะ <laughs> มันทัศนคติมันก็ลำบากนะเพราะว่า เกษตรกรเราเนี่ยมีการเปลี่ยนความคิดมันมันมาก มากเพราะมันมันน้อยเพราะมันโดนมาเยอะ นะครับแต่ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยน วิธีคิดหรือวิถีชีวิตอย่างเงี้ยเราก็อยู่ในวงจรนี้ต่อไปแรกๆเราอาจจะต้อง ทำงานใช้หนี้ก่อนแต่ผมเชื่อว่าการทำเกษตรผสมผสานเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราค่อยๆผ่อนคลายหนี้ทีเล็กน้อย ทำไมมาถึงผ่อนคลายนะครับเอางี้ก็แล้วกัน ประการแรกเลยเนี่ยถ้าคุณปลูกอะไรผสมผสานเนี่ย ถึงแม้คุณจะได้น้อยแต่คุณก็เสี่ยงน้อย หนึ่งเนี่ยคุณมีทุกอย่างที่คุณจะบริโภคอยู่ในพื้นที่ทำกิน ฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการกินอยู่เนี่ยจะลดลง นะครับ อันที่สองเมื่อคุณค่อยๆพัฒนาระบบเกษตรผสมผสานไป ไม้ผลต่างๆที่คุณลงไว้เนี่ย นานๆเข้ามันจะทำให้ต้นทุนต่อหน่วยของคุณมันลดลงมันต่ำลง ทำไมมันถึงต่ำลงเพราะว่า พอทำเกษตรพวกนี้แล้วเนี่ยระบบมันจะช่วยกันเอง ทำเกษตรผสมผสานหรือว่าทฤษฎีใหม่ระบบมันจะเอื้อกันเอง แล้วพอระบบมันอยู่ตัวเนี่ยคุณจะทำได้เยอะขึ้น ทำกิจกรรมได้หลากหลายขึ้นนะครับ พอคุณทำกิจกรรมได้หลากหลายขึ้นคุณสามารถวางแผนที่จะมีรายได้รายวันก็ได้รายสัปดาห์ก็ได้เดือนก็ได้ พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บคุณจะเริ่มเหลือ พอคุณเริ่มเหลือคุณจะเริ่มมีเงินสำหรับใช้หนี้ นะครับ ถามว่ายากไหมตอนแรกยากครับ คุณต้องทำด้วยความเหนื่อยในช่วงแรก แต่ผมคุณเชื่อไหมว่าผมไปเจอเกษตรกรหลายคนมาก ที่ปลดหนี้สินด้วยการทำเกษตรผสมผสาน มีครับ ใช้ชีวิตแบบสุขสุขสบาย นะครับตามอัตภาพนะครับไม่ได้หรูหราอย่างที่คุณคิดนะถ้าคุณ เออบอกว่าอีกอย่างนั้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำงานไปแล้วก็ตามวิถีความชอบ แต่แนวทางหนึ่งในภาคเกษตรหรือว่าภาคชนบทที่จะเป็นทางรอดนะ เพราะคุณทำเกษตรผสมผสานส่วนหนึ่งที่คุณจะใช้น้อยเรื่องคือ ปัจจัยภายนอก อย่างเช่นปุ๋ยยา ที่บั่นทอนสุขภาพคุณ พอมันไม่มีปุ๋ยยาที่บั่นทอนสุขภาพคุณสุขภาพคุณก็จะไม่ค่อยเสียพอไม่เสียทรัพย์ที่จะต้องเสียจากการรักษาตัวเองมันจะน้อย นะครับ พอน้อยค่าอาหารก็ผ่อนลง นะครับเกษตรกรรมที่ผสมผสานพวกนี้มันจะช่วยทำให้คุณมีช่องทางได้ที่หลายทางขึ้น ตาม ภูมิสังคมที่คุณอยู่ หลังจากที่มันเหลือ หลังจากที่มันเหลือแล้วเนี่ย คุณจะมีเก็บไม่มากก็น้อยก็ตามเนี่ยคุณจะเริ่ม เบาและผ่อนคลาย นะครับภาระเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นพอคุณเริ่มวงจรการ ใช้หนี้ ได้เป็นระบบแล้วเนี่ยผมว่าอีกไม่นานคุณก็ปลดเปลื้องหนี้สินนั้นได้นะครับ ถามว่าทำได้ทุกคนไหมไม่ได้เพราะว่า มัน พื้นฐานปัจจัยของคนมันไม่เหมือนกันครับ พื้นฐานและปัจจัยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าอยากจะทำทำได้ไหมผมว่าทำได้ ทำไมถึงทำได้ ผม ไปเจอทุกที่มีทั้งคนบอกว่าได้และไม่ได้ แต่ผมคนเจอเจอคนทำเกษตรผสมผสานทำได้เยอะมาก แต่ถามว่าต้องทนไหมทน ขั้นตอนและสเต็ปเนี้ยหลายปี <laughs> หลายปี แต่มันจะไม่ใช่วงจรที่คุณต้องมาเป็นหนี้มันจะเป็นวงจรที่คุณอยู่กับมันแล้วก็ค่อยๆให้มันหายไปจากชีวิตคุณ นะครับ เออมีอีกวิธีหนึ่งใช้หนี้คือซื้อหวยให้มันถูก <laughs> ซื้อหวยให้มันถูกนะครับลืมบอกไป เออแล้วเป็นวิธียอดนิยมด้วยของบ้านเราเนาะเออ แล้วก็หนังสือพิมพ์ก็ออกข่าวนะคนโอ้โหหนังใบหนังใบหวยกี่กี่สิบล้านชุดไม่รู้ นะครับมีคนถูกอยู่ชุดหนึ่งนะครับ นั้น <laughs> ถ้าเปอร์เซ็นต์ไว้ไม่ถูกหวยครับถูกหวยยากลองดูนะครับแนวทางนี้ผมแนะนำนะครับ ก็คือ ถ้าคุณทำเกษตรเชิงเดี่ยวอยู่ลองค่อยๆกลับมาทำเกษตรผสมผสานดูอาจจะไม่เต็มพื้นที่ก็ได้ คุณอาจจะปลูกพืชผลการเกษตรของคุณไปส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งลองมาปลูก พืชผัก หรือว่าทำเกษตรผสมผสานตามความชอบของคุณดู นะครับ แล้วเราพยายามศึกษาแนวทางหรือทิศทางของคนอื่นดู ถ้าค่อยๆทำอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าไม่ถูกจริตเราก็แล้วไปเราก็หาวิธีอื่นนะครับแต่ถ้าถูกจริตมันก็จะ ไปในทางที่เราชอบได้นะครับยังไง ขอฝากไว้หน่อยนะครับ ภาคพื้นชนบทเรานะครับ ภาคเกษตรกรรมเรานะครับทางรอด จากภาวะหนี้สินก็คือหันกลับมาทำเกษตรผสมผสานหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ถึงจะรอดถ้าเราทำเกษตรเชิงเดี่ยวที่ต้องใช้สารเคมีต้องใช้เงินทุนสูงอย่างนี้นะครับ เราจะไม่สามารถพ้นวงจรหนี้สินได้เลยเพราะระบบเขาต้องให้เราใช้เงินในอนาคตตลอดเวลา ใช่ไหมครับคุณต้องกู้มาทำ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 คุณเชื่อไหมเงินประมาณสี่แสนบาทคุณกู้ธกส โดยผ่อนสิบปีเนี่ยคุณเสียดอกเท่าไหร่ ผมเลยคำนวณเล่นๆกับครอบครัวผมนะ คิดว่าร้อยละแปดต่อปีเนี่ย ผ่อนละปีละสี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นบวกดอกเนี่ย คุณต้องเสียค่าดอกในประมาณแสนเจ็ดถึงแสนแปดนะครับ อันนั้นคือดอกเบี้ยนะ รวมกันนะ เพราะนั้น นะครับลองดูนะครับแนวทางนี้ขอเสนอแนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมาคุยกันเนาะท่านใดอยากแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เนาะแต่ขอคอมเมนต์ด้วยคำที่สุภาพนะครับ <laughs> นะครับก็ถือว่าแนวทางคนชอบเกษตรเหมือนกันเนาะนะครับผมก็ทำเกษตรอยู่ แต่ว่าผมก็ทำงานประจำนะแต่ผมก็มีสวนเกษตรผสมผสานกันอยู่ผมก็กลับบ้านไปผมก็มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ